สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ กลับมาพบกับ KruZine Paplern กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะอยู่ในช่วงของ KruZine Patil ค่ะ วันนี้นะคะก็เป็น EP 2 แล้วนะคะ ที่ครูทรายจะมาติว o-net วิชาภาษาอังกฤษค่ะ เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับข้อสอบ o-net ที่ครูทรายจะมาติวให้ในวันนี้นะคะ ก็เป็นแบบทดสอบ Pre o-net ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ ของปีการศึกษา 2560 ค่ะ จากสพฐนั่นเองนะคะ เราไปดูเลยค่ะว่าวันนี้ข้อสอบจะยากหรือจะง่ายกว่าเมื่อวาน ไปดูกันเลยค่ะ เด็กๆ คะ เห็นไหมคะ วันนี้นะคะมีรูปภาพแล้วก็มี choice ให้เด็กๆ นะคะทีนี้ครูทรายจะให้เด็กๆ นะคะ ลองคิดคำตอบหาคำตอบเองก่อน แล้วมาเฉลยพร้อมๆกันว่าจะถูกหรือเปล่าถ้าพร้อมแล้วเด็กๆ คิดได้เลยค่ะ โอเคนะคะ ได้คำตอบยังคะ โอ้ง่ายแบบนี้ทำแป๊บเดียวเสร็จเรียบร้อยแน่นอนนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่า โจทย์ข้อนี้เขาพูดถึงเรื่องอะไรเด็กๆดูป้ายสิคะเขาเขียนคำว่า closed เห็นไหมคะ closed หมายถึงอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ มันแปลว่าปิดนั่นเอง ปิดไปยังคะลูก ปิดไปแล้วค่ะ เห็นไหมคะว่าเขาเติมตัว d ไปข้างหลังใช่ไหมคะปิดไปแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูโจทย์ค่ะ โจทย์บอกว่า you see this sign at the door of the restaurant เราเจอป้ายนี้ที่ไหนคะ ตรงประตูของ restaurant ก็คือร้านอาหารนั่นเอง มันหมายความว่ายังไงคะ แสดงว่าร้านอาหารนี้มันเปิดหรือว่ามันปิดคะเด็กๆ แน่นอนค่ะ ถูกต้อง มันปิดค่ะ เพราะว่าป้ายเป็นแบบนี้อยู่แล้วไปดู choice ข้อที่1นะคะว่าถูกต้องหรือเปล่า choice ข้อที่1 choice ข้อ1บอกว่า you can have lunch here have lunch have lunch หมายถึงอะไรนะ ตอนเช้า breakfast ตอนกลางวัน lunch ตอนเย็น dinner แสดงว่า have lunch คือทานอาหารกลางวันนั่นเองนะคะ แสดงว่าข้อนี้ใช่หรือเปล่าคะ เราทานอาหารกลางวันได้ด้วยเหรอคะ ร้านอาหารมันปิดนะ แสดงว่าข้อนี้ไม่ใช่ค่ะ ตัดทิ้งไปก่อนเลย ข้อต่อมาค่ะ เรามาดูข้อต่อมานะคะ ข้อที่2 you can buy some food here ซื้ออาหารที่นี่ได้ไหมคะ ซื้ออาหารเหรอ ร้านอาหารมันปิดนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นไงคะ ก็ไม่ถูกต้องค่ะ ตัดออกไปก่อนเลย ข้อที่ 3 the restaurant is near the town เป็นไงคะ ร้านอาหารอยู่ใกล้กับในเมืองนั่นเองนะคะ มันก็ไม่ได้พูดถึงว่าระยะทางใกล้ไกลนะคะ โอเค ข้อนี้ไม่ใช่นะคะ เราตัดทิ้งไปก่อนเลยค่ะ ข้อสุดท้ายค่ะ the restaurant does not open today คำว่า does not open ความหมายก็คือ Clothes นั่นเองคำตอบที่ถูกต้องก็คือ choice ข้อที่ 4 นั่นเองค่ะ ข้อนี้เด็กๆตอบถูกกันบ้างไหมคะ โอ้โห เก่งมากเลยค่ะ ถ้าใครตอบถูกก็ข้อสอบ o-net ก็ easy มากๆเลยค่ะอันนี้เป็นข้อแรก วันนี้ครูทรายจะมาติวให้ดู 2 ข้อค่ะ ไปดูข้อต่อไปกันเลย ข้อต่อไปก็ยังคงมีรูปภาพให้เรานะคะ เป็นรูปบ้านแล้วก็มีก้อนเมฆด้วยนะคะ แต่ก้อนเมฆรู้สึกว่าสีมันจะครึมๆนิดนึงนะคะเราดูจากแบบนี้แล้วเราจินตนาการได้ไหมคะว่าเขาจะถามเกี่ยวกับเรื่องอะไร ใช่แล้วค่ะ ถามเกี่ยวกับเรื่องของสภาพอากาศแน่ๆเลยไปดูโจทย์ค่ะ โจทย์บอกว่า look at the picture ให้ดูที่รูปภาพ what is the weather like อากาศเป็นอย่างไรนะคะ อากาศเป็นยังไงคะเนี่ย ท่าทางเมฆเยอะใช่ไหมคะ เด็กๆรู้จักคำว่าเมฆไหมคะภาษาอังกฤษ เราลองไปดู choice บ้างนะคะว่า choice เขาให้อะไรมา ข้อแรกค่ะ it's windy it's windy เป็นไงคะ windy ก็คือลมนั่นเองนะคะ มีลมไหมคะเนี่ย ดูภาพนี้ ไม่มีลมเลยค่ะ ข้อนี้ ตัดทิ้งไปก่อนเลยค่ะ ลมไม่ใช่นะคะ ข้อที่ 2 it's rainy it's rainy เป็นไงคะ rain rain ก็คือฝนตกนั่นเอง มีฝนไหมเนี่ย ไม่มีค่ะ ตัดทิ้งไปเลย ข้อที่ 3 it's cloudy it's cloudy cloudy ก็คือมีเมฆมากนั่นเองใช่ไหมคะ ข้อนี้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ แต่เราไปเช็คข้อสุดท้ายก่อน it's sunny it's sunny คืออะไรคะ sunny ก็คือท้องฟ้าแจ่มใสมีแดดนั่นเอง ข้อนี้ก็ไม่ใช่เช่นกันค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆตอบถูกไหมคะวันนี้ 2 ข้อนะคะ ก็คิดว่าเป็นข้อสอบที่ค่อนข้างที่จะง่ายนะคะ ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ เชื่อว่าเด็กๆทุกคนก็น่าจะทำได้นั่นเองนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ครูทรายก็มาติวให้เด็กๆ 2 ข้อ หวังว่า 2 ข้อนี้นะคะ เด็กๆน่าจะได้คำศัพท์เพิ่มนะคะ แล้วก็ถ้าเจอข้อสอบลักษณะแบบนี้เด็กๆก็น่าจะพอที่จะตอบได้ใช่ไหมคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวครั้งหน้าครูทรายจะหาข้อสอบ o-net นะคะ มาติวให้เด็กๆนะคะ ถ้าเด็กๆนะคะ อยากเก่งภาษาอังกฤษก็อย่าลืมฝึกฝนนะคะ อ่านเยอะๆ ฟังเยอะๆนะคะ แล้วก็หรืออีกทางหนึ่งก็คือมาดูคลิปครูทรายพาติวนี่แหละค่ะนะคะ อย่างน้อยก็จะได้ความรู้เพิ่มเติมแน่นอนค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวเรากลับมาพบกันครั้งหน้า EP ที่ 3 นะคะ ขอให้เด็กๆทุกคนมีความสุขกับการติวภาษาอังกฤษนะคะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะอ้อลืมบอกค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ครูทรายด้วยนะคะ บ๊ายบาย